รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่ถังค่ะ
น้องไอซ์ครับ
กับรายการ COC ปึ๊กค่ะ
COC ปึ๊กครับ
พี่ถังคนเยอะมากๆเลย วันนี้พาไอ้แม่เนี่ยที่ไหนคะ
เดี๋ยวเราต้องไปดูวันนี้เขาแถลงข่าวด้วยวันสำคัญของเขาของ Keen Product เดี๋ยวจะไปพบดร.วสันต์ไปดูเรื่องของไบโอเทคโนโลยีว่ามันมีอะไรที่ล้ำหน้าไปไกลเลยตอนนี้
โอ้น่าสนใจ งั้นเราแอบไปดูกันดีกว่า
ไป กันเลยครับ
เราใช้สัตว์ใช้พืชใช้จุลินทรีย์ใช้เป็นอาหารใช้เป็นเครื่องนุ่งห่มใช้เป็นยารักษาโรคทีนี้พอบอกว่าพอเป็นคำว่าชีวภาพปุ๊บเทคโนโลยีสมัยใหม่ก็ไม่พ้นเทคโนโลยีชีวภาพนะคะก็คือ biotechnology ทีนี้ที่จริงศูนย์ biotech เนี่ยตั้งมา 32 ปีแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นต้องบอกว่า
ค่ะ
ตะกี้เราแอบมาเซอร์ไพรส์แอบมาสังเกตการณ์ผมอยู่กับไอซ์ข้างบนเนี่ยจะมองพี่ปีกำลังแถลงข่าวสูงว่าคึกคักมากเลยวันนี้
ครับ ครับ
คือก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอถามก่อนว่า
เออ เออ
บางคนยังไม่รู้จักคำว่าคีนคืออะไรคือวันนี้พี่ตั๋งได้บอกว่าจะพามาเจอผู้ชายที่แบบว่ารักสิ่งแวดล้อมก่อนอื่นขอถามก่อนดีกว่าว่าคีนคืออะไรคะ
เออ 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 เออ
ครับ
เออ
คีนเนี่ยมันคือจากนวัตกรรมเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะฮะที่เราคิดค้นวิจัยเริ่มต้นเนี่ยคือเราสนใจในเรื่องของการ
เออ
ขจัดคราบน้ำมันก่อน
เออ
เริ่มต้นมาจากตรงนี้ก่อน
อืม
เออ
นะครับ
ค่ะ
แรงบันดาลใจเนี่ยมันมาจาก วิทยานิพนธ์ตอนเรียนปริญญาโท
โอ้
ที่คณะสิ่งแวดล้อมมหิดล
อืม
โอ้เขาท่าเลยต่อ
เหรอคะ
นะครับ
ยอดเลยมาจนถึงทุกวันนี้
ต่อยอดก็คือว่าเราก็เห็นว่าเราก็จะศึกษาว่าเอ๊ะมันมีเทคโนโลยีอะไรที่สามารถที่จะตอบโจทย์ขจัดคราบน้ำมันซึ่งณตอนนั้นเนี่ยมันก็มีอยู่หลายๆอย่างเคมีบ้างนะครับหรือสารในการที่จะดูดซับน้ำมันบ้างนะครับแต่มี
อืม เออ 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 เออ
อืม
อันหนึ่งที่เราสนใจมากก็คือเทคโนโลยีที่สามารถที่จะ รักสิ่งแวดล้อมด้วยเพราะปกติเคมีไปขจัดคราบน้ำมันเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยผลก็คือมลภาวะ
เออ
ค่ะ
เออ
อีกอันหนึ่งถูกไหมไป
ค่ะ
เออ
ขจัดมลภาวะอันดับหนึ่งแต่ก็ไปสร้างมลภาวะอันดับสองเป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในตอนนั้นเราก็เลยศึกษาว่าโอ้มันมีจุลินทรีย์ที่เป็นสิ่งมีชีวิตคือเราพอพูดถึงจุลินทรีย์เนี่ย
อืม เออเออ เออ เออ เออ
หรือถ้าคนไทยเรียกว่าเชื้อโรคอะไรก็
เออ เออ
ค่ะ
แล้วแต่เนี่ยจุลินทรีย์คนก็จะคิดมองในแง่ทางลบก่อนแต่จริงๆมันมีจุลินทรีย์ที่สามารถที่จะไปย่อยน้ำมัน
เออ เออ อ๋อ
ให้กลายเป็นน้ำได้
อ๋ออ๋ออ๋อ
ซึ่งทีแรกเราก็เลยศึกษานั่นแหละนี่คือจุดเริ่มต้นเราก็เลยลองนำเข้า
เออ เออ จุลินทรีย์ต้องนำเข้านี่น่าสนใจเพราะเดิมทีเราเข้าใจว่าไอ้จุลินทรีย์ก็คือน้ำหมัก
โอ้ใช่นึกว่า
ชีวภาพเนี่ย แบบผลไม้ผักเน่าแล้วทำมาหมักแล้วมันก็
ทำได้เอง
ครับ
มันอยู่เป็น aging อยู่สัก30-40วันก็เอามาใช้ได้
ครับครับ
ไม่ว่าจะมาลดต้นไม้หรือกำจัดน้ำเสีย
ครับ
บำบัดน้ำเสียอะไรทำนองนี้อันนี้เกี่ยวข้องกันปะ
ครับครับครับ ครับครับ คือจริงๆแล้วมันก็ถือว่าเป็นความรู้องค์ความรู้แล้วกัน
เออ
นะครับเกี่ยวกับเรื่องจุลินทรีย์เหมือนกันแต่ไม่ว่าจะเป็นน้ำหมัก
เออ
จุลินทรีย์หรือว่าน้ำหมัก EM ก็แล้วแต่เนี่ย
เออ
ค่ะ
มันเกิดจากการนำเอาขยะหรือสิ่งที่ย่อยสลายเนี่ยมาทำให้เกิดซึ่งจุลินทรีย์เหล่านั้นเนี่ยเป็นกลุ่มซึ่งหนึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นจุลินทรีย์เฉพาะอะไร
อืม อืม ครับ
นะครับ
ครับ
สิ่งที่แตกต่างของตัว งานนี้เนี่ยหรือนวัตกรรมนี้เนี่ยนะครับก็คือเราไปคัดเลือกสายพันธุ์นะครับจุลินทรีย์ที่มีความจำเพาะนะครับที่สามารถที่จะย่อยสลายคราบน้ำมัน
อืม ครับ อ๋อ อ๋อ
เราเริ่มตรงนี้ก่อน แต่สิ่งที่เรามาทำศึกษาต่อก็คือว่าเราพัฒนาออกมาให้สามารถเอามาใช้ในอุตสาหกรรมได้ความที่เป็นนวัตกรรมก็คือเรานำจุลินทรีย์เนี่ยมา
อืม
พัฒนามา blend หรือมาปรับสูตรเหมือนกับว่าเราได้ไปค้นพบเหมือนกับถ้าพูดให้คุณไอซ์กับทางดร.
เออ
ตังให้เห็นภาพมันเหมือนกับเราค้นพบเมล็ดกาแฟฮะ
ฮะ
อืมค่ะ
เมล็ดกาแฟมันก็คือเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบว่า
เออเออ
เมล็ดกาแฟเนี่ย มันก็เป็นเมล็ดกาแฟแต่ถ้าเกิดเราไปผสมนมก็เป็นลาเต้
เออ
อืม
ผสมน้ำเป็น
เออเข้าใจ
โอ้อันนี้เห็น
อเมริกาโน่เอสเปรส
เออ
ภาพเห็นภาพ
โซ่มากิ
เออเออเออ
ง่ายเลย
อาโต้ขึ้นอยู่กับรสชาติขึ้นอยู่กับ
ใช่
ค่ะ
taste ใช่ไหมเหมือนกันจุลินทรีย์ย่อยน้ำมันเนี่ยคือพอมันย่อยน้ำมันปิโตรเลียมได้เนี่ยเพราะฉะนั้นสสารที่เป็นสารอินทรีย์เป็นเรื่องเด็กๆเลยจาก
เออ อืมอืม
oil เป็น non-oil และจาก non-oil ให้กลายเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำเนี่ยคือตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่เราเริ่มต้นนวัตกรรมทำให้เราพัฒนามาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในอุตสาหกรรมที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรม
เออ เออ อืม อืม
oil and gas ที่เกี่ยวกับกำจัดคราบน้ำมันโดยตรงเลย
อืมอืม
ค่ะ
หรือแม้อุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับทางด้านยานยนต์หรือแม้กระทั่งอุตสาหกรรมเกี่ยวกับอาหารหรือธุรกิจบริการโรงแรมซึ่งพวกนี้มันก็จะมีปัญหาใน
อ่า
ของเสียอะไรเยอะใช่ไหมคะ
เรื่องของของเสียหรือน้ำเสีย
อืม
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งหลายคนจะไม่ค่อยรู้เรื่องนี้ฮะ
เออ
ค่ะ
แต่ว่าเราได้ทำการศึกษาถือว่าเป็นผู้บุกเบิกต้นๆของเมืองไทย
ด้วยการศึกษาแนวคิดพัฒนานวัตกรรมไบโอเทคโนโลยีจากเยอรมัน ซึ่งเป็นผู้นำในระดับแนวหน้าของโลกในด้านอุตสาหกรรม แล้วนำมาศึกษาต่อยอดพัฒนาจนได้สารมหัศจรรย์ที่เรียกว่าสารชีวบำบัดพันธุ์ สารชีวบำบัดพันธุ์ประกอบไปด้วยกลุ่มจุลินทรีย์ย่อยน้ำมันปิโตรเลียม 8 สายพันธุ์ เอนไซม์ และสารเร่งย่อยสลายทางชีวภาพ มีคุณสมบัติย่อยสลายโมเลกุลน้ำมัน สารอินทรีย์ หรือสิ่งสกปรกต่างๆ ได้ในขั้นตอนเดียวทำให้สามารถนำไปใช้ทดแทนน้ำยาทำความสะอาด หรือสารขจัดคราบน้ำมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ สารชีวบำบัดพันธุ์ของคีน สามารถย่อยสลายสารไฮโดรคาร์บอนในโมเลกุลน้ำมันทำให้น้ำมันแตกตัวเป็นโมเลกุลเล็กๆ หลังจากนั้น โมเลกุลเล็กๆ ของไฮโดรคาร์บอนก็จะถูกย่อยสลายด้วยเอนไซม์ชนิดต่างๆ จากจุลินทรีย์ ผลจากการย่อยสลายนี้จะได้คาร์บอนไดออกไซด์และน้ำที่ไม่เกิดอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม
ที่บอกว่าเริ่มทำมาเป็น 10 ปีแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
จากอดีตถึงปัจจุบันและคิดว่า 10 ปีข้างหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ผมมองอย่างนี้ครับว่า
อืม
10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเรียกหรือว่าถือว่าเป็นยุคของ IT คนส่วนใหญ่ก็จะรู้เรื่อง
ค่ะ
IT นะครับแต่จากนี้ไปเนี่ยนะครับจริงๆมันเริ่มมาแล้วล่ะนะตอนนี้หลายๆคนเมื่อกี้ที่แถลงข่าวเนี่ยก็ได้พูดถึงเรื่องของ
อืม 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 อืมอืม
Bio Economy
อื
นะครับหรือเรื่องเศรษฐกิจชีวภาพหรือจะพูดให้ตรงก็คือเศรษฐกิจจุลินทรีย์
ม อืมอืม อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือว่าตัวนี้เนี่ยอีก 10 ปีต่อไปก็คือการนำเอา Bio เนี่ย มาสร้างมูลค่าเพิ่ม
อืมอืม
นะครับมาทำให้เกิดการประยุกต์ใช้ในอุตสาหกรรม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยโมเดลที่เรามีก็คือว่าเรามี
อืม
partner ที่เป็นภาครัฐ
อืม
ที่ดีก็คือกระทรวงวิทย์หรือสวทชนะครับซึ่งสวทชก็ทุกท่านตอนนี้ก็คงได้ยินหลายๆครั้งก็จะพูดสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และ
อ๋อ โอ้โห มี partner ที่ มีประสิทธิภาพทั้งนั้นเลย
เทคโนโลยีแห่งชาติแล้วก็ไบโอเทคเนี่ยเป็นศูนย์พันธุวิศวกรรมนะครับและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติชื่อยาวมากก็เรียกไบโอเทคแล้วกัน
เออ อืม อืม เออ
ซึ่งถือว่าเป็นอันดับต้นๆของเอเชียเลยนะครับ
เออ
ที่มีคลังจุลินทรีย์แล้วก็มีเกี่ยวกับงานวิจัยจุลินทรีย์เนี่ยที่ไม่ได้ด้อยไปกว่าประเทศใดๆในโลกเลย
เออ
ค่ะ
นะครับ
หมายถึงตอนนี้เราผลิตจุลินทรีย์ได้แบบ เป็นเครื่องผลิตเลยเหรอ
เรามีหลากหลายเลยฮะเครื่องผลิตเนี่ยมัน้จะต้องอยู่ในห้องปฏิบัติการมีการควบคุมในเรื่องของจำนวนแล้วก็ประเภทการปนเปื้อน
โอ เออ เออ ครับ
นะครับและที่สำคัญตัวนวัตกรรมคีนเนี่ยหรือสารชีวบำบัดเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่จุลินทรีย์
อืม
นะครับมันจะมีทั้งเอนไซม์
เออ
ก็เหมือนน้ำลาย
ตัว
น้ำลายค่ะ
ที่มันมีตัวย่อยนะครับอีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือตัวสารเร่งปฏิกิริยาชีวภาพนะครับก็คือสารย่อยสลายภาษาอังกฤษเรียกว่า
ย่อยอืมอืมอืม อืม อืม
biosurfactant ทั้ง 3 ตัวนี้รวมกันเนี่ยเรียกว่า
อืม
bioremediation ภาษาอังกฤษเต็มไปหมดเลยนะครับผมก็เลยตั้งชื่อง่ายๆว่าเป็นสารชีวบำบัดพันธุ์นะครับซึ่งเบื้องต้นเนี่ย
อืม อืม อืม
เราเนี่ยผลิตออกมาเป็น product นะครับแต่ตอนนี้คีนเนี่ยเข้าสู่ยุคที่เราสามารถผลิตออกมาเป็นตัวระบบเป็นเครื่อง
อืม อืม
ซึ่งวันนี้เราได้
อืม
นำเอา
ครับ
เครื่อง
อืม
ผลิตเชื้อจุลินทรีย์ที่ใช้ในระบบบำบัดน้ำเสีย
อืม
นะครับ on-site ก็คือหมายถึงว่า
อืมอืมอืม
สามารถที่จะยกทั้งห้องแลบ
ไปจุดเลยอืม
ที่เมื่อกี้ผมได้บรรยายยกทั้งห้องแลบ
ไป mobilize
เป็น mobilize แล้วก็มีนักวิทยาศาสตร์ที่ทุกครั้งต้องมีนักวิทยาศาสตร์ในการที่จะ
อืม อืมอืมอืม อืม
ดูแลเนี่ยเป็นเพียงเหลือแค่เครื่องเครื่องเดียวและใช้ปลายนิ้วสัมผัส
อืม โอ้
เป็นระบบทัชสกรีนซึ่งตรงนี้ตอบโจทย์ได้ดีมาก
สุดยอด
ค่ะ
คีนเกิดจากความร่วมมือระหว่างบริษัทคีนจำกัด กับศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ หรือไบโอเทคและสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือสวทช ปัจจุบัน ระบบบำบัดน้ำเสียไม่สามารถรองรับน้ำเสียได้อย่างมีประสิทธิภาพ เนื่องจากข้อจำกัดต่างๆ เช่น ปริมาณน้ำเสียมากเกินขนาดบ่อที่จะรับได้ทำให้ไม่มีเวลาบำบัดเพียงพอ ค่าแปรปรวนของค่า pH จากการใช้สารเคมีจากน้ำยาทำความสะอาดมากเกินไป เพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้ คีนจึงได้คิดค้นนวัตกรรมใหม่ นั่นคือเครื่องผลิตหัวเชื้อจุลินทรีย์ในระบบบำบัดน้ำเสีย Keen OMR On-Site Microbial Reactor นวัตกรรมที่โดดเด่นคือการย่อส่วนเครื่องอุปกรณ์ผลิตหัวเชื้อจุลินทรีย์ในห้องปฏิบัติการที่มีความยุ่งยากซับซ้อน และจำเป็นต้องใช้นักวิทยาศาสตร์ควบคุมดูแลนำมาย่อส่วนลงในเครื่องขนาดกระทัดรัด ควบคุมด้วยระบบไมโครโปรเซสเซอร์อัตโนมัติ ใช้เพียงปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นทำให้สะดวกใช้ง่าย และที่สำคัญสามารถผลิตหัวเชื้อจุลินทรีย์ได้ในปริมาณมากถึง 1,000 ล้านเซลล์ต่อมิลลิลิตร รวมทั้งมีความสดใหม่ตลอดเวลาทำให้ปฏิกิริยาการย่อยสลายสารอินทรีย์เป็นไปได้อย่างรวดเร็วมากกว่าเดิม 2-3 เท่า
อะไรที่คิดว่าเป็นนวัตกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ทำให้ครองใจทั้งคนไทยแล้วตอนนี้ไปถึงต่างชาติด้วย
เออ
ครับ
อืม
ปกติแล้วเนี่ยพอบอกว่าเพื่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราเป็นห่วงคือแพง
เออ
อืมค่ะ
ไม่สามารถปฏิกิริยาได้ดีไม่ฟังก์ชันไม่ทำปฏิกิริยาได้ดีแต่การเขียวแบบมีนวัตกรรมก็คือเราสามารถที่จะนำมาช่วยตอบโจทย์
เออ เออ อืม อืม
อุตสาหกรรมในเรื่องของปัญหาในเรื่องของปัญหาระบบบำบัดน้ำเสียปัญหาน้ำเสีย
อืมอืม
ปัญหาในเรื่องของเขาเรียกว่าไขมันหรือปัญหาในเรื่องของ
อืม
กลิ่นนะครับ
ครับ
หรือแม้กระทั่งสิ่งที่เราไปจัดการปัญหาเนี่ยมันมีค่าใช้จายในการจะต้องไปแก้ไข
อืม่ อืม
นะครับซึ่งพวกนี้เหล่านี้เนี่ยการที่นำเอานวัตกรรมนี้มาเนี่ยมันช่วยลดค่าใช้จ่ายเหล่านี้
อืม
สิ่งที่ทำให้ครองใจนะครับผู้
ค่ะ
อืม
บริโภคหรือตลาดเนี่ยได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศ
อืม อืม
สิ่งหนึ่งก็คือว่า มันเป็น นวัตกรรมที่ตอบโจทย์ในทั้งอุตสาหกรรมและในขณะเดียวกันก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
เออ อืม
ซึ่งตอนนี้ทุกกระแสเนี่ยทุกองค์กรหรือทุกๆธุรกิจเนี่ย
เน้น eco friendly อ่ะ
เราจะเน้นในเรื่องของคือหนึ่งธุรกิจต้องเติบโตแต่สิ่งหนึ่งก็คือจะต้อง
อืม อืมอืม อืมอืม
ไม่มีผลกระทบ
อืมอืม
กับสิ่งแวดล้อมหรือโลกของเราด้วย
ระบบบำบัดน้ำเสียของอุตสาหกรรมที่สามารถใช้เครื่อง Keen OMR นี้ได้แก่ อาคารสำนักงาน คอนโดมิเนียม อพาร์ตเมนต์ หมู่บ้าน ห้างสรรพสินค้า community mall โรงแรม โรงพยาบาล ตลาดสดขนาดใหญ่ โรงงานผลิตอาหาร โรงงานอุตสาหกรรมทั่วไป และนิคมอุตสาหกรรม Keen OMR On-Site Microbial Reactor นวัตกรรมเพื่อการบำบัดน้ำเสียอย่างมีประสิทธิภาพ
มันมีงานวิจัยออกมา บ่อยแค่ไหนครับสำหรับเรื่องของตัวไบโอเทคโนโลยีตรงนี้
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะ ไบโอเทคโนโลยีที่เรารู้เนี่ย ครั้งแรกที่คนไทยจะรู้จักก็ปุ๋ย
อืม
จริงๆอยู่ในชีวิตประจำวันเราอยู่แล้วแค่เราตื่นมาเนี่ยเข้าห้องน้ำเนี่ยนะครับ
อืมอืม ครับ
เราทำธุระอยู่ในห้องน้ำเนี่ย
เออเออเออ
ไหลลงไปอยู่ในบ่อเกลอะเนี่ย
เออ
บ่อเกลอะนี่ถามว่ามันย่อยสลายด้วยอะไร
อืม
ก็คือจุลินทรีย์จริงๆเราคุ้นมาเพียงแต่เราไม่รู้ว่ามันคือจุลินทรีย์ถูกไหมครับ
อืม อ๋อ เออเออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ขยับขึ้นมาหรือเทคโนโลยีที่ขยับขึ้นมาคือเราอะมาคัดเลือกจุลินทรีย์ตอนนี้เทคโนโลยีเรามีครบหมดละคัดเลือกจุลินทรีย์แล้วก็คัดเลือกสายพันธุ์แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ
เออ
หาจุลินทรีย์ที่เหมาะแล้วก็ไปพัฒนานะครับปัจจุบันเนี่ย
อืม
จริงๆแล้วไบโอเทคโนโลยีเนี่ยมันสามารถไปแปรรูปหรือพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ด้านสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรมอย่างที่คีนทำ
อืม
คีนสามารถใช้ทำความสะอาดในครัวเรือน เช่นคราบสกปรกในห้องครัว ขจัดไขมันในท่อระบายน้ำ แก้ปัญหาเรื่องกลิ่นที่เกิดจากการหมักหมมในระบบบำบัดของเสีย ในห้องน้ำอาคารสำนักงาน คอนโดมิเนียม ป้องกันปัญหาน้ำมันปนเปื้อนในระหว่างกระบวนการผลิตในภาคอุตสาหกรรม ขจัดคราบน้ำมันและคราบสิ่งสกปรกที่กำจัดยากในอุตสาหกรรม เช่น ในท่อระบายน้ำ บ่อเกรอะ บ่อดักไขมัน ลดค่าความสกปรกของน้ำเสียก่อนเข้าระบบบำบัดรวม ทำให้ลดเวลาในการบริหารจัดการของเสีย ลดค่าใช้จ่ายที่แฝงอยู่ในกระบวนการผลิต รวมทั้งการบำบัดของเสียก่อนปล่อยคืนสู่สิ่งแวดล้อม ขจัด บำบัด และเยียวยาในขั้นตอนเดียว ย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ธุรกิจจุลินทรีย์เนี่ยเราตั้งใจไว้ฮะว่าเราจะภายใน
อืม
5 ปีเราจะเป็นผู้นำธุรกิจจุลินทรีย์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพหรือแม้กระทั่งความงามครับ
อืม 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 อืม
ทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ยมีการตลาดยังไงบ้างคะ
ครับ ครับสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สินค้าไทยเนี่ย
อืม
ที่มีความด้อยหรือว่าความสามารถแข่งขันน้อยกว่าประเทศอื่นก็คือ
เออ
เรามองแค่ ผิวๆเรามองว่าเราผลิตได้
เออ
แค่นั้นนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยการสร้างแบรนด์การสร้างคุณค่าของตัวธุรกิจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะต้องเมนเทนหรือเราจะต้องพัฒนาตัว
เออ อืม อืม อืม
นวัตกรรมหรือธุรกิจเนี่ยให้
ครับ
ให้ตอบโจทย์แล้วก็พัฒนาต่อในแผนกของเราที่เราทำเนี่ยเราจะแบ่งออกมาเป็น3จักร3เฟือง
อืม อืมอืม ครับ
เฟืองแรกที่สำคัญก็คือเฟืองของ R&D ที่เราจะต้องขับเคลื่อนในการพัฒนา
อืม อืม
เฟืองที่2ก็คือเฟืองของ Marketing
อืม
ในการที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เจาะตลาดอ่ะ
เจาะตลาดให้ได้แล้วก็เฟืองสุดท้ายเนี่ยก็คือในเรื่องของ
อืม อืม
Finance ซึ่งเมื่อบริษัทในบางช่วงเนี่ยการเติบโตเนี่ยการตลาดก็จะต้องเป็นตัวหลัก
อืม อืม
บางช่วง R&D เป็นตัวหลักในช่วงเริ่มต้น
อืม
แต่เมื่อตลาดเติบโตแล้วเนี่ยหรือธุรกิจเติบโตเนี่ย Finance จะนำนะ
อืมใช่
เพราะหลายๆครั้งเนี่ยธุรกิจผู้ประกอบการเนี่ย
อืมอืม
Finance ไม่พอมันก็ไปต่อไม่ได้
จะทำแคมเปญต่างๆเนี่ยมันโถมลงนี่มันต้อง
ไปต่อไม่ได้เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าผู้ประกอบการเนี่ยผมมองว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจนวัตกรรมเนี่ย
ใช้ทุนอืม อืม
มันเป็นอะไรที่ มันใช้เงินลงทุนสูงมาก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวางแผนไม่ดีเนี่ย
อืม
มันจะไม่ได้เกิดเลย เพราะว่าแค่
อืม
financing คุณก็เสร็จละ
อืม อันนี้มันเกี่ยวเรื่องกับการพัฒนาแบรนด์ การยกระดับสินค้าถ้าบอกเราเทียบกับสากลเนี่ย ตอนนี้ผมคิดว่า เราคงจะอยู่ในระดับสากลได้แล้วนะ
ครับครับครับ
เป็นงั้นไหมฮะ
ครับคือผมบอกแบบนี้ฮะว่าการที่จะบอกว่าสากลได้ไหมเราคงไม่ได้เป็นคนตอบ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะเรียนให้ทุกท่านทราบนะครับว่า
อืม อืม
เมื่อ 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีโอกาส
อืม
ไปในนามรัฐบาลไทยนะครับในเวทีระดับนานาชาติสิ่งที่เราได้ก็คือรางวัล
อืม อืม อื
นะครับรางวัลเนี่ยผมอยากจะเรียนว่ามันเป็นเหมือนผมบอกโอเคมันเป็นเกียรติยศแต่ผมสิ่งว่าสิ่งหนึ่งสำคัญสำหรับผมเนี่ยผมมองว่ามันเป็นหลักฐาน
ม อืม เออ เออ
ที่จะยืนยันนะครับว่าต่างชาติยอมรับ
เออ เออ
ในระดับสากล
อืม
มันเป็นหลักฐานว่าเรามาถูกทางแล้วแต่สิ่งที่จะกำหนดก็คือเราจะต้องมี
อืม
R&D ที่ต่อเนื่องเราจะต้องมีการตลาดมีแผนการตลาดมีกลยุทธ์ที่ดี
เออ เออ
นะครับซึ่งตรงนี้มันจะต้องหลอมรวมกันเป็นเนื้อเดียวกัน
เออ
นะครับแล้วที่สำคัญก็คือว่าเราต้องมองเทรนด์ตลาดออก
เออ
อย่างตอนนี้เนี่ยทุกๆสำนักเลยงานวิจัยทั้งหมดเลยในด้านการตลาดบอกว่าเทรนด์เนี่ยก็คือเทรนด์ธุรกิจทางด้านสุขภาพทางด้านสิ่งแวดล้อมถูกไหมครับ
เออ เออ ความฝันสูงสุดของดรปิงคืออะไร
ผมอยากจะฝากเพราะแน่นอนนะเมื่อธุรกิจเติบโต ลูกค้าผู้ประกอบการได้ผลกำไรมากขึ้นมีความยั่งยืนแต่สิ่งหนึ่งที่หลังจากที่พวกเรา
ครับ ครับ
ไม่อยู่ในโลกใบนี้แล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นว่าอย่างน้อยที่สุดณ10
อ่า
ปีที่แล้วหรือว่า20 ปีที่แล้วมีกลุ่มคนคนหนึ่ง
อืม อืม อืม
นะครับที่มองเห็นศักยภาพของเมืองไทยนะครับแล้วก็ทำให้
อืม
ผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นที่รู้จักในระดับ
อืม
สากลหรือในระดับโลก
อืม อืม
นะครับ
โอ้ ถือว่าสุดยอดนะคุณผู้ชมครับฟังแล้วนี่เรียกว่า ไฮไลท์ของคีนจริง คือดูแลสิ่งแวดล้อมโดยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม แล้วก็ทำให้มีการพัฒนาสิ่งแวดล้อมดูแลสิ่งแวดล้อมได้อย่างยั่งยืนวันนี้ต้องขอบคุณดร.วสันต์เป็นอย่างยิ่งนะครับขอบคุณครับ
วันนี้ค่ะได้แรงบันดาลใจมากๆเลยในการช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะในการรักษาดูแลโลกของเรานะคะและสำหรับอาทิตย์หน้านะคะจะเป็น CEO ท่านไหนห้ามพลาดนะคะติดตามได้ทุกวันอาทิตย์กับรายการ CEO ซี้ปึ๊กค่ะ
ครับ CEO ซี้ปึ๊กครับ
วันนี้เราทั้ง3คนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ สนับสนุนโดยบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด
ในการบริหารธุรกิจซึ่งสิ่งที่สำคัญเนี่ยนะฮะจะต้อง เก่งในเรื่องของการนำเอางานวิจัยนะครับเพื่อที่จะนำมาใช้ใน เชิงพาณิชย์จะต้องเริ่มต้นจากที่ตลาดก่อนนะครับเราจะต้องรู้จักตลาดแล้วก็รู้สิ่งที่ตลาดต้องการเพื่อนำมาหางานวิจัยหรือว่าเทคโนโลยีอะไรที่สามารถที่จะไปแก้ไขหรือไปตอบโจทย์ได้สิ่งหนึ่งที่ จะทำให้เกิดการเติบโตได้ก็คือคนนะครับเราจะต้องมี การบริหารคนที่ สามารถที่จะให้เขาเนี่ยได้มีโอกาสได้ใช้ความคิดนะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้เขาสามารถที่จะเรียนรู้มันไม่ได้สำคัญที่ made in อะไร
อืม
มันสำคัญที่ made by อะไร
อืม
เช่นต่อไปอาจจะมีคีน ที่ made in อยู่ที่โฮจิมินห์ก็ได้
อืมอืม
หรือคีน made in ที่แอฟริกาใต้ก็ได้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปสนใจว่า
อืม
made in อะไรเหมือน Apple ฮะ made in อะไรฮะ
อืม
ส่วนใหญ่ฮะ
China เดี๋ยวนี้
China
แต่เขาดูเรื่อง QC ได้อืมอืม
แต่สนใจที่ made by อะไรเพราะฉะนั้นผมถึง